รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
แหม่นี้ผู้ชายคนนี้ ใช้มีดแทงดาบตำรวจบาดเจ็บเลยนะคะ ตอนนี้เขามามอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ แล้วเขาบอกว่าถ้ารู้ว่าเป็นตำรวจเขาจะไม่ทำแบบนี้หรอก เอ้า ตอบอย่างนี้ไม่ได้ กับใครก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ทั้งนั้นนะอ่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันสักหน่อยนะคะ จับได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ชื่อเบิร์ตนะคะอายุ ยี่สิบหก ถูกสภ.เมืองตรังคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ จุดที่ร่วมกันกับพวกอีกสี่คนเนี่ยใช้มีดไปแทงดาบตำรวจพงธรคงศรีทองหรือดาบจุนนะคะ ดาบอายุ สี่สิบ แล้วล่ะแล้วดาบอะทำงานแบบเป็นชุดปราบปรามยาเสพติดอะที่สภ.เมืองตรังนะคะ แทงดาบบนถนนพระรามหกอยู่หน้าสำนักงานอุตสาหกรรม ซึ่งห่างจากโรงพักไปร้อยเมตรช่างกล้านะ แล้วก็ตำรวจพามาถามว่าตรงไหนตรงไหนนี่เขาก็ชี้จุดอ้างว่าโยนมีดของกลางทิ้งลงคลองไปละ ตรงหัวสะพานที่ตำบลนาพระที่อำเภอเมืองตรัง พอไปตรวจก็คือไม่เจอของกลางใดๆนะคะเขาบอกเขาโยนทิ้งลงคลองไป เบิร์ตสารภาพค่ะ โมโห ถูกดาบเตือนเรื่องเบิ้ลรถกระบะเสียงดัง โมโหและแค้นมากร่วมกันกับพวกนำกระบะขับไล่ตามรถมอเตอร์ไซค์ของดาบตำรวจไป แล้วก็ลงมาแทงดาบตำรวจพงธรเข้าที่ศีรษะกับลำคอกับลำตัวอีกตั้งหลายแผล จากนั้นเขาก็เห็นว่ามีเพื่อนตำรวจใช้ปืนยิงสกัดเขาก็เลยหนีไปตั้งหลักค่ะ แล้วก็พาอีกคนนึงอ่ะเข้าไปมอบตัวเมื่อคืนและคือเขาไม่รู้จริงๆว่าคนเจ็บเป็นตำรวจถ้าหากรู้ก็จะไม่ทำพูดอย่างนี้นะคะ และมีการฝากขอโทษดาบตำรวจด้วย แต่ยืนยันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะที่ทำแบบนี้ ประวัติผู้ชายคนนี้คือเบิร์ตเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะ มีประวัติเพิ่งพ้นโทษคดีฆ่าคนตายมาเมื่อปี หกสาม ค่ะ ส่วนอีกคนนึงอ่ะเพื่อนเขาว่าเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดไปเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้เองตำรวจก็เลยแจ้งสองข้อหาเลยนะคะ นั่นก็คือร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน พกพามีดไปในที่สาธารณะแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วย ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนที่เหลือตำรวจเดี๋ยวจะเรียกมาเป็นพยานนะคะ เนื่องจากคนหนึ่งเป็นแฟนสาวของ เอ่อเบิร์ตนี่แหละค่ะ คือเป็นคนขับรถให้กับ ผู้ต้องหาทั้งคู่ อีกคนก็คาดว่าจะไม่รู้เรื่อง ก็เลยรอสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนนะคะ ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงค่ะ
อืมโทษหนักเลยนะฮะในข้อหาพยายามฆ่านะครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม